สวัสดีครับ บันทึกลับสามก๊กคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมา ดูกิจกรรมระบบใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะ ใน patch แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตร้านค้าของศึกใหญ่ฤดูฝนกับสั่งการใต้หล้าด้วยนะ อ่ะมา ดูกันที่ระบบใหม่ก่อนนะ ที่เพิ่งเข้ามา ก็เป็น หนึ่งหอสมุด ก็ชิงหนึ่งหอสมุดก็จะเป็นการไต่คล้ายๆไต่หอนะแต่ว่าก็จะเป็นเหมือนจะเจอกับผู้เล่นด้วยกัน เกิดว่า อยู่อันดับสูงก็จะได้ของรางวัลมากนะ อันดับก็ประมาณนี้นะ ของรางวัลก็ มีฉายาได้7วัน ก็เป็นการ กิจกรรมจะรีเซ็ต ทุกๆวันจันทร์ ทุกๆวันจันทร์ตอนเที่ยงคืนหรือว่าคืนวันอาทิตย์นะ ก็ของรางวัลก็ตามนี้เลยนะได้ของรางวัลโห เยอะเลยนะ30 อันนะกล่อง สุ่มเครื่องราง ได้ฉายาได้ปากกา ได้ของอัพ อะไรวะของอัพสมบัตินะ ได้ทองอันดับต่ำที่สุดที่จะได้ก็คือ500นะ200ถึง500เนี่ยคือรางวัลต่ำสุด ตอนนี้ผมก็อยู่ที่150ไม่รู้จะมีใครมาแซงหรือเปล่า ก็เป็น ในเรียกว่าในเซิร์ฟรวม ในโซนนะอันดับเขตลบก็เป็นเขตลบเนาะเขตลบของเราอยู่ เขตไหนเจอกับใครบ้าง ก็ ไม่รู้ว่ามีกี่เขตนะกี่เขตกี่เซิร์ฟนะที่เจอกัน ตัวนี้ก็ยัง หาไม่เจอว่ามีเซิร์ฟไหนบ้างนะ ก็ถ้าเกิดว่าผ่านถึงชั้นที่20ก็จะมีของให้ ชั้น30ก็มีของให้ ชั้น40 50 60ไม่มีนะมีที่70เลยอีกทีหนึ่งก็คือได้รางวัลสูงสุดก็อยู่ที่70ชั้น70นะ สำหรับการผ่านด่านเป็นชั้นนะ การผ่านด่านก็สามารถเพิ่ม buff ได้ถ้าเกิดว่าเราเจอผู้เล่น พลังเยอะกว่าเราก็ สามารถเพิ่ม buff ให้ทีมเรา ชนะตัว ทีมที่พลังเยอะกว่าได้แต่ก็ ไม่ถึงกับมากเท่าไหร่เนาะ ขึ้นนี้ก็อยู่กับ การเราจัดทีมด้วย และ ตัวศัตรูที่เราเจอเนี่ย ชั้นถัดไปเนี่ยก็จะมีจุดเด่นก็จะมี buff เพิ่มด้วย buff เพิ่มศาสตราเทพ 300% อัตราหลบหลีก 50% ทีนี้ก็แล้วแต่ตัวที่เราจะเจอด้วยนะว่าจะเพิ่ม buff อะไรบ้าง ก็ใส่ buff แก้ทางเอาก็ได้นะ อย่างศาสตราเทพ damage 300%เนี่ย แล้วก็หาป้องกันศาสตราเทพของผมไม่มีนะ แล้วก็มีอัตราหลบหลีกบวกอีก 50% ถ้าคิดว่าจะตีไม่โดน ถ้ากลัวว่าจะตีไม่โดนเดี๋ยวลองตีดูก่อนก็ได้นะ จะตีมิดบ่อยไหมอย่างนี้นะ ก็ถ้าเกิดว่าเราตีมิดบ่อย แล้วก็สามารถเพิ่ม buff ได้อันนี้โหสู้ไม่ได้เลยนะเราก็ไม่แน่ใจว่ามิดหรือเปล่าแต่สู้ไม่ได้ก็ลองใส่เข้าไปดูอาจจะสู้ได้แต่ว่าศาสตราเทพของผมไม่มี buff ก็ลองสู้ดู พลังต่างกันหมื่นกว่าเมื่อกี้ไม่ตายเลยสักตัวรอบนี้ตายไปหนึ่งตัวลองกดซ้ำๆย้ำๆดูก็ได้นะเผื่อจะผ่านตัวนี้ก็สู้ไม่ได้เลยโอเคทีนี้ buff นี้เราจะหาได้จากไหน buff ก็หาได้จากประตูมิติด้านล่างซ้ายเนี่ยนะสามารถกดได้วันละ5ครั้ง ก็จะได้ของด้วยที่ได้มาก็เป็น buff นะแม่นมาอีกทำไมตัวนี้ก็เป็นแม่นเลเวล1เลเวล1เลเวล1โอเคถ้าเกิดว่าเลเวลของเราเยอะขึ้นก็จะได้ buff ที่แข็งแกร่งขึ้นนะที่ดีขึ้นนะตอนนี้ก็ได้ของรางวัลเนี่ยได้อัตราฝ่าโจมตีได้คิได้ buff ป้องกันกล่องสุดท้ายนี่ก็จะเป็น buff แบบเลือกเอาเนาะก็เมื่อกี้มีอะไรอ่ะกลศึกทีนี้กลศึกลด damage ก็เลือกกลศึกลด damage มาก่อนเมื่อกี้นะผมเจอกลศึกลด damage มาลองดูทีนี้อยู่ตรงไหนกลศึกลด damage ตัวนี้ลองใส่ดูทีนี้ชนะไหมขอข้ามไปเลยแล้วกันไม่ชนะอยู่ดีนะไม่ค่อยทำอะไรไม่ค่อยเขาไม่ค่อยได้เลยโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราชนะได้เราก็จะได้ของรางวัลตามแต่ละชั้นเนาะของรางวัลก็เอามาอัพกลศึกได้นะครับวันหนึ่งสามารถไต่ได้สูงสุด15ชั้นนะแล้วก็มีร้านค้าให้ราคาก็สามารถแลกของได้นะเอามาอัพของพวกนี้เอามาใช้ทำอะไรเอามาอัพกลศึกนะครับตัวนี้ก็มีคือ buff ที่เรามีนะสามารถดูได้ว่าเรามี buff อะไรบ้างแล้วเรายังขาด buff อะไรบ้างนะนี่ของผมก็มีขาดอยู่อีก4อันโอเคแล้วก็ของที่ได้จากระบบนี้ก็เอามาใช้อัพกลศึกนะ
ท่ามกลางความมืดถือโคมมองกระบี่ หวนฝันนึกถึงค่ายทัพ
กลศึก ต้องเป็นกลศึกขั้นไหน นี่ ขั้นทองขึ้นไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูก่อน เนี่ยขั้นทองขึ้นไปนะก็จะมีตัวประกอบนะครับ ถ้าเกิดว่าของแดงเนี่ยจะไม่มีนะ จะไม่สามารถประกอบได้ ต้องเป็นของขั้นทองขึ้นไปนะครับ จะมีประกอบให้ ก็สามารถกดอัพได้ อัพปุ๊บก็จะได้พลังเพิ่ม ได้ stat เพิ่มนะ ก็แท่นหมึกก็จะใช้น้อยหน่อย ปากกาใช้น้อยที่สุดนะแต่ว่าหายากที่สุดเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าอัพได้ก็ stat ก็ประมาณนี้นะเอ้ยลืมดูนะอันนี้ผมอัพมั่วไปหน่อยนะ ลืมไปอัพตัวของ ลุงก่อนนะ อันนี้ผม นำมาอัพของทองก่อนอ่ะไม่เป็นไรนะก็ ตัวนี้เอาอยู่ไหนแล้วประกอบตัวนี้นะ ขาดปากกาอีก2อัน ก็ลอง ไปหาแลกดู นี่ หาแลกมา2อัน ก็ขาดอะไรก็แลกอันนั้นนะพออัพปุ๊บปึ้ง ก็ได้เพิ่ม ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาไปรีบอลก็ได้เนาะเอาไปรีบอลเราก็ได้ของกลับมานะ อันนี้ผมก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละนะอัพไปเลย แต่ละอันก็จะมีเพิ่ม ต่างกันนะขั้นต่อไปก็เป็น เป็นเลือดแล้วก็โจมตี 3% ป้องกันก็ลองดูกันว่าจะอัพอันไหนนะ อย่างตัวนี้ ตัวแรกก็เป็นโจมตี ไม่ใช่ประกอบนะ อันแรกเป็นป้องกันแล้วก็เลือดแล้วก็ป้องกันตัวนี้เพิ่มส่วนมากจะเพิ่มเป็นป้องกันเนาะเลือดโจมตี มีทั้งหมด7ขั้นนะตอนนี้ ก็ลอง อัพกันดูนะ
สักวันหนึ่ง พวกเจ้า
ก็ประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะเอามา ลงมาให้ใหม่ให้ดูเพิ่มนะ ก็ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ชั้นเดียวกันนะ ชั้นเดียวกันคนที่จะได้อันดับดีกว่าก็คือคนที่ลงดันก่อนนะครับ ดูอย่างคนเนี้ย ลงตอนเที่ยงคืน9นาทีเห็นไหมแต่ว่าคนนี้ลงตอนเที่ยงคืน26นาทีก็จะอยู่อันดับ2เพราะงั้น ถ้าจะให้ดีต้องขึ้นถ้าอยากได้อันดับ1ก็ต้องเรียกว่ามาลงตอนเที่ยงคืน1นาทีเลยนะ เพราะงั้นมาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนได้รางวัลดีกว่านะสำหรับคนพลังเยอะๆนะครับ ส่วนผมก็ยังอยู่เนี่ยชั้นที่29อยู่เลยอะ ยังเอาชนะไม่ได้เลยนะเดี๋ยวค่อยไปหาวิธีกัน ลุยกันอีกทีนึง โอเค คงจะมีประมาณนี้นะสำหรับ ระบบนี้นะครับ ระบบชื่อยังไม่คุ้นนะ ชิงหนึ่งหอสมุด โอเค ทีนี้
อุ่นเหล้าให้เรียบร้อยเพื่อรอข้าตัดศีรษะของหัวหยง
มา อัปเดตกิจกรรมใหม่กันก่อนนะ ไม่ใช่กิจกรรมใหม่นะ อัปเดตของใหม่เนาะ ว่ามีอะไร เข้ามาใหม่บ้าง มาดูที่ศึกใหญ่ฤดูฝนก่อน ตอนนี้ก็ สามารถ รับตัวนี้ได้แล้วนะ ของรางวัลใหญ่สุด ได้ชุดลุง1ชิ้น แล้วก็สุ่มขั้นลุง สุ่มอุปกรณ์ขั้นลุง ได้1ชิ้น ได้แล้ว มาได้แล้ว ได้ฉายานะ ฉายานี้ก็ทำให้เรา เพิ่มพลังได้ status ทั้งหมด 5% นะ งั้นก็มารับกันเมื่อกี้ลืมดูนะว่าได้เพิ่มพลังมาประมาณเท่าไหร่ โอเค ประมาณนี้ และ มาดูร้านค้ากัน ตอนนี้ร้านค้าเข้ามาแล้ว ร้านค้าอันแรกเลยก็เป็นของแรกเนาะ 4 ชิ้นแรกตัวนี้นะ ก็ ต้องเติมเงินถึงจะสามารถแลกได้นะ ชุดลุงนี่ ยังต้องเติมเหรอ โอเค ไม่เป็นไร ตัวนี้ ยังอยู่ที่เจน4นะ แม่ทัพตัวที่4อยู่ แม่ทัพลุงตัวที่4 ต้องเติมเงินถึงจะสามารถแลกได้ อันนี้สัตว์เทพ4ชิ้น สัตว์เทพตัวที่4แล้วของที่แลกได้ตอนนี้ มีกิเลนนะหน้าแรกที่สุดแล้วนะ กิเลนแต่ถ้าเกิดว่าใครอยาก ของทองขั้น4ส่วนมากก็จะครบกันหมดแล้วนะ ถ้าเกิดว่าสายฟรีแต่เล่นมานานก็อาจจะมีครบแล้วนะ หรือว่าถ้าเกิดว่ายังมีไม่ครบก็ลองซื้อมาสุ่มดูได้เนาะ ตัวที่น่าซื้อสำหรับผมนะ ผมขาด ก็อาจจะเป็นชิ้นส่วนทองตัวเนี้ย 3-4 ชิ้นเนี่ย โอเค อาจจะแลกพวกนี้ไปนะครับสำหรับผม ตัวนี้ก็ กระบี่ก็น่าแลก นะ กระบี่ก็เอาเพิ่มอัพดาวแลกได้ทั้งหมด 40 ครั้งเนาะตัวนี้ นี่ 35 100 160ที่แน่ๆน่าจะแลกกิเลนให้หมดนะของผมเนี่ยให้หมดก่อน 3 แล้วก็ ที่เหลือก็ 5 ชิ้นนี้ค่อยๆ แลกไป ทีนี้มาดูร้าน ลดราคา ตอนแรก แม่ลุ้นให้เป็น เจน3นะ แต่ที่ไหนได้ก็มาแค่เจน2นะครับ ตัวแม่ทัพเนี่ย อัพตัวเกมอัปเดตไปอย่างรวดเร็ว แต่ตัวกิจกรรมนี้ของให้แลกยังไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่เนาะ ตัวนี้ก็ได้แลกได้ 36 ครั้ง ประมาณ180เศษนะ ก็180เศษประมาณ4ดาวหรือ5ดาวนะ4หรือ5ดาวเนี่ยจำไม่ได้นะก็ตามนี้นะ ก็ ตัวนี้ถ้าทองเหลือก็ซื้อมาอัพพลังได้เนาะ ก็ถ้าซื้อก็มี3ชิ้น3ชิ้นนี้ที่น่าซื้อ ตัวนี้ก็น่าจะตัดไป แลกในร้านค้าปรารถนาได้ ตัวนี้ก็ร้านค้าปรารถนาก็มีนะ ก็สามารถซื้อได้แล้วร้านค้าปรารถนามีถึงเจน3แล้วด้วย ร้านค้าปรารถนายังอัปเดตถึงเจน3เลยนะกิจกรรมอันนี้ใช้ทองซื้อแท้ๆนะยังถึงแค่เจน2นะ แล้วก็งั้นก็แนะนำเป็นอันนี้กิเลนอีกนะอัพกิเลน หรืออัพสายฟ้าก็ได้ นะถ้าเกิดว่ายังไม่7ดาวเนาะก็สามารถแลกซื้อมาได้เนาะถ้าทองเหลือนะ อ่ะก็ มาจบไปอีก1กิจกรรม ตัวนี้ 36,000อ่ะ โอเค ตัวนี้อีก 30,000 นี่ จัดไปเลยเอ้ยลืมดูนะตัวนี้อะไรกิเลนบาลีโอเค30อ่ะไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวชุดลุง ชุดลุงซื้อไม่ได้โอเคประมาณนี้อ่ะประมาณนี้นะที่เหลือก็ แลกอะไรก็แลกแลกได้ก็แลกแลกไม่ได้ก็ผ่านไปนะครับ <laughs> โอเคถัดมาเป็น สั่งการใต้ล่าสั่งการใต้ล่านี่เหมือนเป็นกิจกรรมที่ล้าหลังไปนิดนึงนะ ของไม่ค่อยอัปเดตเลยเนาะ skin แปลงร่างโอเค skin แปลงร่างก็มีแค่ gen 1นะskin ไม่ใช่ skin แปลงร่างskin ก็มีแค่ gen 1นะ แล้วแปลงร่างแต่ว่ายันแปลงร่างเนี่ยโหใช้เยอะแล้วก็ มีมาถึง gen 4แล้วก็คือถึง gen 4แล้วอ่ะ ก็ ถ้าอัปเดตล่าสุดก็ต้องเป็น gen 5เนาะ แต่นี่ก็ถือว่าอัปเดตเยอะแล้วนะเพราะว่าถ้าเป็น skin เนี่ยยังมีแค่1เอง มาดูราคาทั่วไป ราคาทั่วไปไม่มีอะไรนะ โอเคผ่านไปเลยแล้วกันนะตำลึงขายก็ซื้อผมซื้อแค่ นี่แหละธงอย่างเดียวนะสะสมไว้ skill ลุงก็มีถึง ชุดที่4นะ skill ที่4ก็ถือว่าอัปเดตเกือบสุดๆแล้วนะ สำหรับ skill ลุง อ่ะก็ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ อัปเดตอะไร อัปเดตไม่มากนะสำหรับ ตัวนี้ ก็อย่างว่านะ อัพไม่ค่อยเยอะ แล้วก็มีอันไหนกลศึก กลศึกก็ยังเป็นแค่ อันที่1อันที่2นะ ชุดแรกอยู่ ชุดที่1ก็คืออันที่1อันที่2ถ้าเกิดว่าเป็นไอทำอาหารน่ะ ชื่ออะไรนะลืมแล้วอ่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นอาหารเนี่ย ยังมีชุดที่2เข้ามาแล้วนะ ก็เป็นปลาวาฬน่ะ ไอ ยังมีให้แลกเนาะแต่ว่าตัวนี้ยังไม่อัปเดตเข้ามาเลยนะ ก็ไม่แน่ใจว่าไม่อยากให้เติมเงินสั่งการใต้ล่าแล้วหรือเปล่านะ แต่ว่า เขาก็ต้องเติมกันเพื่อเอาอันดับอยู่เนาะ เพื่อเอา ตัวนี้นะ เอาเหรียญทองมาแลกแต่ว่าสายเติมคงจะไม่ค่อยเติมกันเท่าไหร่แล้ว เพราะว่า ของไม่อัปเดตก็ไม่มีอะไรให้เติมซื้อนะ โอ้ พูดยาวเกินไปละไป สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะหมดแล้วอัปเดตมา2กิจกรรมกับ1ระบบที่เข้ามาใหม่นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ